สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 สิงหา 21 นะฮะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ หุ้นกลุ่มยางพารานะครับ กลุ่มยางพาราก็ขึ้นมาเยอะพอสมควร ตอนนี้อันนี้เราจะมาดูยางในตลาด ตัวคอมนะครับของญี่ปุ่นอันนี้ ก็น่าจะเป็น number one เวลาเราจะเทรดยางต้องดูตัวนี้นะฮะ สังเกตไหมครับว่าในรายสัปดาห์เนี่ยมันขึ้น2ยอดนะ แล้วมันเกิด convergence divergence นานมาละเมื่อ 22 February จำมันนะครับจำตัวเลขไว้นะ22 กุมภาพันธ์เราจะดูตัวอื่นกัน มันก็ลงมาสูงสุดมันอยู่ที่เกือบ300 290นิดๆมันก็ลงมาตั้งแต่ตอนนั้นก็ต่ำสุด200โอ้ลงมาเยอะเหมือนกัน 33% ตอนนี้อยู่ที่223ถ้าดูแนวโน้มในรายสัปดาห์ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ก็อาจจะเป็นไซด์เวย์แต่ถ้าเป็นดูราย วันก็โอเคนะ อาจจะเป็นขึ้นสั้นๆรอบใหม่ แต่ขึ้นจะไปแค่ไหน อันนี้เรามาตี trend line ดู ประมาณนี้ถือพลาดนิดหน่อย ตอนนี้ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ในรายวัน รายสัปดาห์ก็ยังเป็นขาลงอยู่ นิดนึง แต่รายสัปดาห์ก็ยังไม่มีนัยสำคัญเท่าไหร่ คราวนี้ก็ยังไม่ผ่านอันนี้ต้องมาดูรายตัวนะมาดูจาก STA ก่อน ดูสิครับ STA โอ้ขึ้นมาตั้งแต่ ตอนนี้ break high ตรงนี้เนี่ยก็เป็นขาขึ้นชัดเจน18 บาทกว่า ขึ้นมาสูงสุดได้ตั้งโอ้56 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่37โอ้ ก็ดูรายสัปดาห์นะครับ STA ก็ดูไม่ดีนะ แต่ถ้าตี trend line ก็ยังไม่แย่นะ สังเกตดูดีๆครับ โอ้ เป๊ะเลย หลายสัปดาห์ ประมาณนี้อาจจะชัดแค่นิดนึงต้องมาดูดีๆนะครับ เพราะมันใช้โน้ตบุ๊กมันตีลำบาก เนี่ย เหมือนก็จะลงนะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อาทิตย์หน้าเนี่ยง่ายๆนะครับ STA อย่าให้หลุดเนี่ย36 บาท นิดเดียวเอง หลุดไปแล้ว ยาวเลย อาจจะต้องไปรับที่นู่นหน่อย25 บาท จำไว้ครับ36 36ถ้าหลุด36ไปเจอกันประมาณ25โอ้โหเยอะเหมือนกัน ถ้าจะดูรายวัน ตี trend line รายวันก็ยังเป็น มัน ดูไม่ค่อยดีนะครับพูดกลุ่มยาง เนี่ยครับก็ยังไม่ดูถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยก็ถือว่าจะจบขาลงได้อันนี้มันยังไม่ขาลงใหญ่นะขาลงสั้นๆขาลงนิดๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าให้ดูว่า จะสังเกตไหมครับรายวันเนี่ย ต้นทุนอยู่ตรงเนี้ย คนส่วนใหญ่คือติดดอยเนี่ยตายตรงเนี้ย48 บาท ครับไปสู่ตามสัปดาห์ราคารายส่วนใหญ่มีแค่นี้เอง เจ้ามือก็ยัง คือจะมี3กองนะครับว่าสังเกตไหมมี3กองมันเขาลากเพื่อลากไปละพัก แล้วก็ลากใหม่ ตอนนี้มันอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่ามันไม่ค่อยดีละ ผมว่าแนวรับเนี่ย27 บาท 25 บาทน่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญนะ ระยะรายสัปดาห์ก็คงโอ้ยนานเลย แต่ก็ถ้าอย่างที่บอกครับถ้าหลุดเนี่ย แย่แล้ว36 บาทประมาณนะคร่าวๆถ้ารายวันเนี่ยคนติดดอยเนี่ยตายเลยเพราะเดือนนี้ สูงสุดถึง60เกือบ60แล้วก็ลากแล้วก็ทุบลงมา จริงๆหุ้นมันก็มีกำไรนะก็ แต่ผมไม่ได้เล่นพวกนี้มานานแล้วผมก็ไม่รู้นะนิสัยมันคือหุ้นมันจะเป็นนิสัยของมันนะว่า จะเป็นยังไง ถ้าดูตัวนึงครับหุ้นยอดฮิตตัวนี้นี่อันนี้ก็ขาลงชัดเจนกว่าอันนี้รายสัปดาห์เราไม่ดูนะครับเพราะว่า คือ มีคนชอบถามหุ้นอะไรที่เข้ามา2 เดือนเนี่ยอย่าง OR เนี่ยผมว่าดูให้ไม่ได้นะรายสัปดาห์เพราะหุ้นมันก็ไม่มี มันสั้นมากครับ ต้อง คือดูรายวันก็ดูได้ก็แต่จะให้ดูรายสัปดาห์กันยาวๆดูไม่ได้แต่นั้นผมเคยบอกไป OR มั้งอย่าให้หลุด27นะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ เป็นจุดสำคัญเลยดูอาทิตย์หน้าครับถ้าหลุดก็เลิก เอ๊ะ37หรือ27 27เอง อันนี้เราก็ไม่ต้องดูรายสัปดาห์แล้วกัน ดูรายวันครับถือว่าแย่แล้ว ต้นทุนคนส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้ เท่านี้เลยกองเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับถือว่า สีตังโกรฟนี่ไม่ดีมากๆแย่กว่าตัวแม่ครับ พอมันแย่ก็ผ่านกันไปเราก็ไม่ต้องไปดู เนี่ยถ้าดูแต่สัปดาห์ง่ายๆนะครับ แนวรับแรกเนี่ย34กับ32 31 32เนี่ยอย่าให้หลุดนะหลุดจบเลย มาดู NER กราฟสวยนะ กราฟสวยมากแต่สังเกตไหมครับจุดแรกที่มองเกิด divergence ชัดเจน อ๋อยังไม่เกิดเพราะวันนี้มันยังไม่เกิด new high อันนี้ยัง แต่ก็ แนวโน้มเหมือนอ่อนแรงไงดูดิครับอันนี้เกิด4ยอด4อันแสดงว่าเจ้ามือเขาไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ลากไปพอล้นตรงนี้ครับ4บาทก็ไปเลย8บาท ถ้าดูรายสัปดาห์เนี่ย ADS มันหายมากแล้ว ก็ผมไม่รู้นะเขาจะทุบเมื่อไหร่ แต่ถ้าดู มันก็เหมือนกราฟมันก็ ทำนองเดียวกับ 7UP อ่ะ มันรอแค่ trigger ตัวเดียวว่าใครจะเริ่มก่อน ใครจะหนีก่อน ผมไม่รู้นะว่าเขามีกำไรมันนะบริษัทเขาคงมีนะ กำไรดีขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบ นี่กราฟเพียวๆถ้าดูรายวันนะครับสมมติว่าอันง่ายๆดูเนี่ยครับถ้ามันขึ้นไปตรงนี้นะอนาคตอีก3วัน5วัน อันนี้แต่นี้พูดถึงกราฟไม่ได้แย่นะดีมากกว่า2ตัวนี้ SCA STGT ถ้ามันขึ้นไปสมมติว่ามันไฮอยู่ที่8บาท85แล้วมันขึ้นไป9บาทแต่ RSI มันไม่ขึ้นไปตามอ่ะ ตายนะครับเกิด รอ เตรียมขายได้เลย ยังไงก็ลงครับแต่จะเมื่อไหร่เท่านั้นเอง อันนี้กราฟไม่แย่นะถ้าดูก็อย่าให้หลุด765แล้วกันนะ หรือตี trend line ก็ได้ คุณถ้าคุณเล่นพวกนี้ทางเทคนิคเนี่ยทำอะไรไม่เป็นก็ตี trend line ไปเลยตีมั่วๆไปตีไปเรื่อยๆจำไว้อย่าให้หลุดเส้นนี้ก็ได้หรืออย่าให้หลุด low นี้ มันจะเป็น channel ของมันครับแล้วหลุดมามันก็จะเล่นใน channel นี้แทนตรงนี้ครับ TRUBB True โอ้โอ้ ตายให้ลง 10% วันศุกร์ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอันนี้สัญญาณจริงๆก่อนวันพฤหัสยังดูดีอยู่เลยนะ รายสัปดาห์ไม่แย่นะครับ แนวรับเนี่ยทุบอยู่236แล้วอีกอันหนึ่งก็แนวรับเนี่ย264 264ครับ264แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็น234อย่าให้หลุดตัวนี้ก็ ดูไม่ค่อยดี ไม่รู้เพราะอะไรมันถึงก็เปิดกระโดดเปิดแก๊ปเนี่ย อันนี้ก็ถ้าเป็นปกติเราก็ไม่เล่นนะถ้าแนะนำ4ตัวเนี่ยผมแนะนำ NER มากกว่าแต่ก็ระวัง มันดูดีสุด คือไม่ก็ STA ก็เป็นสวยรองลงมา มันไม่สวยนะแต่ถ้าพูดถึงว่ามัน ถ้าพูดถึง4ตัวเนี่ย NER ดีสุดอันนี้รองลงมาอันนี้แย่อันนี้แย่แล้วอันนี้แย่ เบอร์4คือ STGT แย่สุด โอเคอันนี้ก็พอแค่นี้นะกันครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดติดตามนะครับอันนี้ผมจะลงวันจันทร์นะ ตอนเช้าขอบคุณครับ